สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC ที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ก็ อยู่กับเจ้าจอนเดียร์ 5610 อีกคลิปครับ ไถสวนครับ แข็งครับดินข้างล่าง มาแล้วครับ เจ้าของสวนมาคุมเลย เลี้ยวไปเลยครับ ประเภทรถนี่ใครก็มีตังก็ซื้อได้ครับแต่ว่างานนี่จะหาจากไหนที่ไหน คือเขานี่ จะว่ายังไงเลย เขานี่มันมีแนวทางของเขาอยู่แล้วนะ เขาปูทางไว้ตั้งแต่ รถในบ้านไม่ค่อยมีนะครับ รถคูโบต้า 3-4เพิ่งมา โอ้ยังไม่มาเลยยังไม่มีเลยในหมู่บ้านนี้ เขาเล่นรถไถฟอร์ดครับ ใครเอ่ยปากขึ้นก็ ไม่มีใครอยากไปจ้างครับรถเล็ก ก็เรียก ใช้แต่คันนี้ครับ เอาง่ายๆก็แกทำงานเป็นนั่นแหละ อ้าวจะมาเห่าทำไม มึงสิเห่าหยัง นั่น จะมาเห่าเฮ็ดหยัง คงโกรธครับเพราะว่าไปบ้านนี่เขาไป ขโมยกินนู่นกินนี่ผมไล่เขามาครับ ไม่หยุดอีก มีลูกเขาครับตัวเล็กๆหน้ายาวๆเหมือนตัวอะไรไม่รู้ ชอบไปเล่นที่บ้านครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแม่ครับในตัวใหญ่ <laughs> นี่ตัวนี้นี่ ไหนล่ะนี่ตัวนี้กัดนะครับนี่ ตัวนี้เลยกัดพ่อ บอกไปฉีดยาก็ไม่ยอมฉีด บอกหมาเห่าไม่กัดจริงไหม ต่อยางพาราครับ เริ่มผุแล้วมันก็เลยหลุดง่ายหน่อย ไถโดนอย่างนี้มันก็หลุด ต่ำฝั่งไหนเขาไถสาดไปฝั่งนั้นนะครับ สำหรับคนเป็นงาน แต่ว่าถึงจะไม่สวยไม่เนียนในตา แต่ว่าถ้าปั่นขึ้นมาแล้วนี่มันจะเสมอนะครับ ไม่เสมอแต่ว่าหลายๆปีไปมันก็เสมอแหละ แต่ว่าคนไม่เป็นนี่ไถกบเข้าปรับฟานให้ มันไถเนียนไถสวยแต่ว่า ตรงไหนสูงก็สาดขึ้นสูงอยู่ตลอด ตัวนั้นเขา ไม่ได้เรียกว่าสวยนะครับ คนที่เป็นงานนี้ เจ้าของนาเจ้าของที่ที่จะไถนี่เขาก็ รู้เนาะ ว่าแบบไหนใช้ได้แบบไหนใช้ไม่ได้ ไถสวยไถเนียนแต่ พอทำแล้วไม่ได้ผลเขาก็ไม่อันนี้นะครับ เขาก็ไม่จ้างนะ รถ รุ่นใหญ่ๆนี่มันเลี้ยววงแคบไม่ค่อยได้ ว่าทำไมเวลาเขาไถนี่เขาถอย ตีวงเหยียบขี้ไถตัวเองแล้วมีแต่รอยล้อ สาเหตุหนึ่งมันก็มาจาก วงเลี้ยวด้วยครับ วงเลี้ยวเขามันกว้าง โยกแล้วมันโยกหลายทีครับกว่าจะได้ เขาก็ถอยเหยียบ ขี้ไถตัวเองที่ไถไว้เนี่ย รอยไถรอยล้อเยอะๆนั่น ไม่ใช่ว่าไถไม่ ดีนะครับไถดีนะ รุ่นคนรุ่นก่อนๆเขาจะไถกันแบบนั้นครับย่ำกันแบบนั้นเลย ไถแล้วย่ำ เขาไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่า กับอีกอย่างหนึ่งทุกวันนี้มีรถปั่นดินครับมีโรตารี่เนาะ ตีดิน มาตีใหม่ขึ้นใหม่มันก็เป็นผงเหมือนเดิม ฮะ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับกดสับกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ คลิปนี้สวัสดีครับ